พี่ก้อง
เออเอออ่ะออมว่าไป
อ่ะ
ครับผม
เออ
นี่ฟ้องเลยฟ้องเลยได้ข้อความ
เออ เออ
ครับ
เลยค่ะอ่ะเราเล่ากันด้วยนี่เลยจากเรื่องจริงเลย
เอาข้อเท็จจริงเออ
เมื่อตอนเที่ยงออมได้ข้อความแต่มันขึ้นว่า insecure นะมันอาจจะมีการกรองโดยโอเปอเรเตอร์แล้วล่ะว่ามันไม่ปลอดภัยนะบอกว่ายินดีด้วยได้รับเงินฟรี
อืม
28-8888
เออ
กดรับได้ที่ http slash f38t.com com ดูน่าเชื่อถือนะอ่า
เออถ้ากดเข้าไปเป็นยังไงเนี่ยพี่ถ้าสมมุติออมไม่รู้ออมหลงกดเข้าไปจะเป็นยังไงพี่ก้อง
มันอย่างนี้ครับมันมีหลายแบบมันจะวิ่งไปที่ไลน์ก็มี
เออ
ค่ะ
อืม
จะวิ่งไปที่เว็บไซต์ก็มีครับ
อืม
หมายถึงข้อความมิจฉาชีพ
ถ้า
หมายถึงลิงก์อัน
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะกดพอกดข้อความแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะวิ่งไปที่
นี้ใช่ไหม เออ เออ
ตัวบางอันนะฮะมันจะวิ่งไปที่ไลน์แล้วก็ให้เรา add เป็น
อ๋
อ๋อ
เพื่อน
อ
อ่ะเดี๋ยวพี่ก้อง
แล้วเขาก็จะแชทมาหาเรา
ค่ะ
ว่าอ๋อท่านเป็นอะไรคะอะไรยังไงประมาณ
อืม
หมายถึง
นี้
ถ้าลองกล้องถ้าลองกล้อง
อันที่หนึ่งครับ กับอันที่สองก็คือ
อืม
add เสร็จปุ๊บก็จะเข้าไปหน้าเว็บไซต์ของเขา
ค่ะอืม
อ๋อ
ครับ
อ๋อไปไลน์ไปเว็บไซต์ก็แล้วแต่ที่โจรจะตั้งไว้อืม
อ่าแต่ช่องทางที่เราจะได้รับข้อความนี้เขาจะมาเป็น SMS ถูกต้องไหม
อืม
ส่วนใหญ่จะส่งมาเป็น SMS ครับ SMS เนี่ยมันจะมีสองแบบครับ
อ่า
ครับ
มีเป็นเบอร์โทรศัพท์ ที่เราไม่รู้จักกับเป็นเขาเรียก
ค่ะ
sender name ที่แปลกๆแต่ตอนนี้เท่าที่เราตรวจสอบนะครับจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ซะส่วนใหญ่ครับ
อืม ค่ะ
อืม
ครับ
ส่งมาตามเบอร์ถูกไหมพี่ก้อง
ใช่ครับส่งมาแล้วเป็นเบอร์ที่เราเอ๊ะเบอร์อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วแต่ทุกอันเนี่ยเป็นมิจฉาชีพทั้งสิ้นถูกไหมพี่ก้อง
ครับ แน่นอนครับไม่มีของจริงเลยครับไม่มีของจริงเลยนะฮะไอ้ที่เบอร์มาเป็นเบอร์7ตัวเบอร์อะไรเดี๋ยวผมขอยืนยันว่าทุก
ค่ะ
SMS ที่ส่งมาล้วนแต่เป็นเบอร์หลอกลวง
อ่ะพี่ก้องจะถามอ่ะสมมุติตะกี้ออมถามไปถึงจุดที่ว่าเวลากดเข้าไปตามลิงก์เนี่ยพี่ก้องก็อธิบายว่ามันไปที่ Facebook บ้างมันไปที่
อ่า ไปที่ไลน์
LINE บ้างอ่ะสมมุติถ้าเรา
ครับ
ก็ไม่รู้จริงๆกดเข้าไปหรือเราตั้งใจอยากจะคุยกับโจรให้มันถึงสุดติ่งไปเลยว่ามันจะพาเราไปไหนเนี่ยรูปแบบการหลอกเมื่อไปที่ LINE หรือ Facebook มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อพี่ก้อง
เขาจะ add เราแล้วค่อยและเราก็จะบอกว่าให้เราเนี่ย เขาเรียกอะไรอัปเดตบ้างหรือว่าให้ลงโปรแกรมหรือดาวน์โหลดแอปอะไรแบบนี้ครับเพื่อจะได้ สิทธิอย่างเงี้ยฮะโปรโมชั่นต่างๆก็จะให้สิทธิแบบนั้น
อืม
อ่ะถ้าเราหลงทำตามไม่ว่าจะโหลดแอปหรืออะไรก็ตามแล้วมันจะยังไงต่อ
มันจะเข้าสู่โหมดการควบคุมโทรศัพท์ครับ
อ๋อเหรอ
เอาพี่ก้องงั้นเยอะ
โหมดการครับโหมดการควบคุมโทรศัพท์
ค่ะ
คือในโทรศัพท์นะครับ มันจะเปรียบเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยมันจะมีโหมดเขาเรียกว่าโหมดรีโมท
อ๋อ
ค่ะ
อืม
คือบางทีเนี่ยเราทำงานอยู่กับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเราอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานแล้วเราไม่อยากไปที่บ้านหรือที่ทำงานเนี่ยเราสามารถ access รีโมทเข้าไปใช้งานในเครื่องเราที่อยู่ที่ทำงานทั้งที่ตัวเราอยู่ที่บ้านได้แต่อันเนี้ยหมายถึงว่าเราติดตั้ง
อืม
เครื่องหรือติดตั้งโปรแกรมให้เราสามารถรีโมทเข้าไปที่เครื่องของเราได้
อ่ะ
แต่อันนี้มันจะเป็นการติดตั้งที่เครื่องโทรศัพท์ของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังถูกรีโมทครับ
อืม
หมายถึงว่าอันนี้แค่เรากดลิงก์เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ถูกรีโมทได้เลยไหมคะพี่ก้อง
มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ครับว่าผม
อ๋อ
เท่าที่ตรวจสอบจากคดีนะครับที่มี
ค่ะ
การร้องทุกข์มาในระบบไทย Police Online นะครับที่เป็นคดีความแล้วเนี่ย
อืม
ผู้เสียหายมักจะให้การครับให้การมาในระบบว่าเมื่อหนูกดลิงก์เข้าไปก็ปรากฏว่าโทรศัพท์นั้น ถูกคือเหมือนหน้าจอเนี่ย เหมือนกับแตะต้องไม่ได้มันนิ่ง
อืม
ทำอะไรไม่ได้เสร็จแล้วพอโทรศัพท์ในใช้งานได้อีกครั้งก็พบว่าเงินเนี่ยออกจากบัญชีไป
อ๋อ
คือโดยไม่ต้องไปคุยอะไรกับเขาเลยถูกต้องไหมคะแค่เหมือนพลาดกดลิงก์อ่ะอืม
ใช่ครับอันนี้คือผู้เสียหายเขาเขียนมาในบันทึก
อันตรายมากนะ ค่ะอืม
แจ้งความนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปสอบปากคำเขาก็ต้องเอาโทรศัพท์นี้มาตรวจสอบทีนี้ผมก็ให้ลูกน้องเนี่ยเฮ้ยลองกดลิงก์ตามที่เขาร้องเรียนมาซิว่ามันจริงหรือเปล่า
เออ เออ
ก็ตรวจสอบไปบางอันก็เป็นไลน์บางอันก็เป็นกดลิงก์แล้วก็เข้าไปสู่โหมดรีโมทข้อมูล
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีหลายหลายรูปแบบแต่ทั้งหมดนี้ทั้งหมดทั้งปวงลิงก์ที่ว่านั้นล้วนจะเป็นลิงก์หลอกลวงทั้งสิ้นเลยครับ
พ่อออมถามนะผมเข้าใจที่ออมถามนะพี่ก้องคือออมบอกว่า แค่กดก็ดูดเงินแต่ที่ผ่านมาคือกดแล้วเหมือนกับมันหลอกถามอะไรเราไปก่อนหน้านี้แล้วเรื่องของ
มันจะต้องไปแชทก่อนอะไรก่อน
ใช่ใช่ก็คือ
ข้อมูลการโอนเงิน
กดไปเนี่ยถ้ามันเป็นแฟลชนะครับ เอาส่วนใหญ่เลยนะตอนนี้มันจะหลอกว่าเป็น Flash Express
อ่า
ค่ะ
เราจะบอกว่าพัสดุของท่านมีปัญหากรุณาติดต่อ กรุณากดนี้เพื่อติดต่อหรือพัสดุของท่าน ส่งไม่ได้กรุณาติดต่อแล้วก็มีลิงก์พอกดลิงก์ปุ๊บมันก็เป็นหน้าแฟลชเป็นลายแล้วเป็นรูปแฟลชสีเหลืองๆแล้วพอปุ๊บแล้วมันก็จะบอกว่าของท่านเนี่ยนะครับงี้ให้กรุณาตอนนี้มีปัญหาให้กดลิงก์ตัวนี้นะเพราะว่าลิงก์ของท่านเนี่ยมีปัญหาเราจะขอตรวจสอบข้อมูลท่านพอเรากดปึ้งหลงเชื่อมันปุ๊บเรียบร้อยเลยครับมันจะเข้าสู่โหมดรีโมท
อืม อืม อ๋อเป็นเช่นนี้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะที่อ้างว่าเป็นแฟลชทั้งหมดเนี่ยคือผมกล้ายืนยันนะครับว่ามันไม่มีแฟลชจริงหรอกมีแต่ของปลอม
อืม
พี่ก้องงั้นถามทำไมต้องอ้างแฟลช ทำไมไม่อ้างค่ายอื่น
เพราะคนสงสัยไง คนซื้อของเยอะ
อ๋อเหรอ
หนึ่งคนซื้อของเยอะอันที่สองคนเนี่ยมักจะไม่รู้ว่ามีคนส่งของมาที่บ้าน
อืม
อ๋อ
ไม่รู้สมมติว่าคุณออมหรือน้องบอยเนี่ยนะครับไปทำงานปกติแล้วจู่แฟลชมาเอ๊ะ มีคนส่งของมาจริงเปล่าวะ
อืม
เราไม่ได้ส่งก็มีเราส่งก็มีเราไม่ได้ส่งเราก็สงสัยแล้วก็กด เราส่งยิ่งแล้วเลยยิ่งต้องกดเลยสงสัยมีปัญหาแล้วเว้ยเราสมมติซึ่งสั่งออนไลน์ Shopee Lazada มาซึ่งคนซื้อเยอะมากนะครับ777 888เนี่ย
เออ
เวลาสั่งมันมักจะมีปัญหาตัวเนี้ยแล้วก็ไปกดพอกดปุ๊บก็จะถูกหลอกครับ
อื
อืม
ม โอ้มันยังกลับมาระบาดนะมันเป็นมุกเดิมๆด้วยนะพี่ก้องนะ มันไม่ได้ของใหม่เลยนะ
ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นดูตรวจสอบนะครับอ้างเป็นแฟลชเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเรามีการไฟฟ้ามีที่ดินเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
มีนู่นมีนี่มีกสทช.อัปเดตข้อมูลเบอร์โทรศัพท์มีนู่นมีนี่แต่ทุกวันนี้ที่เห็นเลยนะครับแฟลชประมาณ 90% คือ Flash
ค่ะ
Express
อืม
ระบุเลยนะแฟลช
แต่ว่าเขียน้เวลาตัวลิงก์อะสะกดไม่เหมือนนะสะกด
โอ อืม
ไม่โอ้โหไม่มีเฉพาะลิงก์แฟลชเนี่ยนะครับเราจะ มีลิงก์ปลอมผมว่าเป็นร้อยลิงก์
ค่ะ แต่พี่ก้อง
เป็นร้อยลิงก์เลยนะครับว่าไอ้ Flash FLA ขีด
ค่ะ
FLA จุด FLA dash FLA
อืม
อะไรต่อมีอะไรซึ่งมันประมาณว่าเลียนแบบแฟลช
ค่ะ
เลียนแบบแฟลชปุ๊บแล้วเราก็เข้าใจว่าโอ้คงใกล้เคียงแฟลชแล้วที่ถ้าไม่เฉลียวรีบดูแล้วไม่เฉลียวไว้กดเลย
ค่ะ พี่ก้องอะ
อืม
มักจะโดนเสมอครับ
ในเมื่อ มันระบาดมากนะถามคำถามแรกนะถ้าได้ข้อความเหล่านี้มาให้ทำยังไงอันนี้คำถามที่หนึ่งนะแล้วก็คำถามที่สองก็คือว่าแล้วถ้าได้มาแล้วเผลอกดเข้าไปแล้วเข้าไปสู่ไลน์หรือไปลิงก์แล้วให้ทำอย่างไรคะ
โอเคอันที่หนึ่งนะครับถ้าได้ข้อความมาแล้วยังเราฉุกคิดนะครับก็คือไม่ต้องกดแล้วก็ลบข้อความทิ้งหรือนะครับ report ก็คือ capture
ค่ะ
หน้าจอไอตัวที่เป็น
อ่า
SMS มันจะมีพอเรา capture ตรง SMS ข้างบนมันก็จะเป็นเบอร์โทรถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วข้างล่างมันก็จะเป็นเบอร์ข้อความ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปที่นะครับ Thai Police Online เนี่ยซึ่งมีโหมดร้องเรียนจะมีช่องร้องเรียน
อ๋อ ค่ะ
เราลงร้องเรียนมาปุ๊บเราร้องเรียนตรงนี้ก็จะส่งเข้าสู่ระบบแล้วเราจะประสานผู้ให้บริการระงับหรือสองติดต่อไปที่เจ้าของเครือข่ายของโทรศัพท์ของเราเลยนะครับเช่น
ครับ
ค่ะ
ถ้าท่านได้รับจาก AIS ท่าน report ไปที่ AIS เลยว่าได้รับร้องเรียนไปเลยนะครับว่าได้รับSMS จากมิจฉาชีพเป็นเบอร์นี้เบอร์นี้วันที่นี้เวลานี้เบอร์นี้ส่งข้อความมาแบบนี้ เขาก็จะส่งไปปุ๊บเขาก็จะ report กลับมาที่ตำรวจนะฮะทาง AIS True Dtac เขาจะรวบรวมส่งมาที่ตำรวจตำรวจเราดูปุ๊บแล้วก็เราจะบอกว่าเอ้ยเราจะมีคำสั่ง ให้ระงับการส่งหรือระงับลิงก์ไม่ให้ส่งต่อไปที่ผู้ให้บริการเขาก็จะอาศัยอำนาจเราเนี่ยระงับเพราะโดยตัวที่ตัวเขาเองเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
อืม อืม
อืม ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวออมส่งให้พี่ก้องด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าหลงเชื่อไปกดลิงก์แล้วเริ่ม
อ่าค่ะ
เอาสมมติว่าเริ่มคุยปุ๊บผมแนะนำเลยครับท่านต้องบล็อกแล้วก็
คุยแล้ว
บล็อกเลยไปเลย บล็อกถ้าเป็นไลน์ก็บล็อกไลน์อันนั้นเลย
ค่ะ
อืม
นะครับไม่ต้องไปคุยกับมันต่อถ้ารู้ทันแต่ถ้ารู้ไม่ทันกดลิงก์แล้วมันเครื่องโทรศัพท์มันหมุนติ้วติ้วหน้าจอค้างไว้นะครับ
อ่า
ก็ทำไงก็ได้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตคำว่าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเช่นสมมุติว่าถ้าท่านกดหน้าจอไม่ได้มันถูกรีโมทเรียบร้อยท่านต้องเอาซิมออก
ปิดเครื่องแล้วเอาซิมออกเลยถูกต้องไหม
เอาซิมออก ปิดเครื่องถ้าปิดเครื่องบางทีมันปิดไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่ามัน
ตัดสัญญาณให้ได้ อืม อืม
error มันกด แล้วไม่ได้ท่านต้องเอาซิมออกให้ได้เพราะเพื่อให้เครื่องนี้ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อืม
ออกจากเครื่อง
อืมเข้าใจ
เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจนึกออกยังไงต้องตัดสัญญาณที่ส่งมาให้ได้เพื่อให้เครื่องมันหยุด
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ทำงาน
ใช่เพื่อให้มันไม่สามารถ connect ไปกับเซิร์ฟเวอร์ที่มันวิ่งมา
อืม
อ่า
ควบคุมโทรศัพท์เรา
อ่า
จะเอาซิมโทรศัพท์ออกจะทำไงก็ได้ให้แบตหมด
อ๋อ
จะปิดเครื่องหรือจะใช้คือถ้ายังสามารถเข้าไปสู่หน้าจอเปิดโหมด airplane ได้เนี่ย
อ๋อ
มันจะตัดสัญญาณแต่ถ้าเปิดไม่ได้ด้วยหน้าจอมัน hang มันเหมือนหน้าจอปุ๊บต้องเอาซิมออก
อ่า
อืม
เลยเพื่อไม่ให้มัน
ก็
disconnect ตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกไป
ค่ะแต่ปัญหานะ
อ๋อ
นะครับ
เอาคนที่รู้อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกไม่ค่อยตกเป็นเหยื่อแต่ส่วนใหญ่ปัญหาจะเกิดจากคนที่ไม่รู้เอาพอกดลิงก์เข้าไป เจอ ad เข้ามาคุย อ่ะส่วนใหญ่มุกของคนที่มาคุยเนี่ยจะมามุกไหนคะแล้วเขาจะใช้กลวิธีล่อลวงยังไงคะ
ก็คุยก่อนนะเขาก็จะประมาณส่วนใหญ่จะไม่คุยก่อนนะครับจะเป็นแบบจะ
ค่ะ
add ไลน์ชวนคุยก่อนคุยแล้วก็หลอกให้หลงเชื่อแล้วก็ดำเนินการติดตั้งแอป ติดตั้งบอกว่าให้ติดตั้งให้กดหรือยืนยันตัวตนเช่นให้กดเลข13หลักนะคะหรือให้กดเบอร์โทร
อืม
อืม
ตรงนี้นะคะนู่นนี่นั่นซึ่งพอเราหลงเชื่อปุ๊บเขาก็จะส่ง ให้เราทำพอเราทำเสร็จมันก็จะควบคุมโทรศัพท์เราครับ
ค่ะ เออ
อ๋อคุณผู้ฟังถาม
แล้วที่จาก report ที่มานี่คือส่วนใหญ่คือถูกรีโมทโอนเงินออกบัญชีทั้งนั้นเลย
อ๋ออ๋อพี่ก้องคุณผู้ฟังถามว่าแล้วทางตัวบริษัท Flash เองเนี่ยออกมา action เรื่องนี้ไหมหรือว่าทางตำรวจ
เขาเคยเตือนหลายหนแล้วครับ
อ๋อ
เขาเคยเตือนหลายหนแต่ว่ามันก็มีมาโดยตลอดมันมีคนถูกหลอกผมดูจากสถิติล่าสุดเนี่ยนะครับเฉลี่ยนะครับวันละ2ราย
อืม อ๋อ
อ่า
ที่เป็นคดีนะครับ
ค่ะ
ที่หมายถึงว่าถูกหลอกสำเร็จนะครับเป็นคดีวันละประมาณ2รายที่เกิดจาก
ค่ะ
SMS วันละ2 รายนะครับแต่
อืม
ค่ะ
ว่ามันอาจจะส่งเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น SMS แต่
ค่ะ
อืม
มันมีคนติดกลับมาเนี่ย2รายก็แย่แหละครับเพราะ2รายก็หลักแสนหลักล้านแล้วครับ
ค่ะ
ครับครับ
ท่านรองคะมีคุณผู้ฟังถามนะบอกว่าเปลี่ยนเบอร์ซื้อซิมใหม่ไม่กี่วันก็จะมี
ครับ
SMS มิจฉาชีพคิดถึงโทรละเขาไปเอาเบอร์เรามาจากไหนเขาไปได้ข้อมูลมาจากไหนคะ
อืม
เขาไปซื้อมาจากตลาดมืดครับ
อืม
dark web มันมีคนที่เอาข้อมูลส่วนบุคคลนี้มาขาย
อ๋อแสดงว่าเป็นคนในขององค์กรที่เกี่ยวข้องนี่แหละถูกต้องไหม
ผมก็ไม่อยากกล้าพูดขนาดนั้นนะครับแต่มันเป็นคนที่มีข้อมูลมันไม่ได้บางทีมันก็ไม่ได้ไปแฮ็กนะครับมันมีซอสของมันอยู่ที่มีคนเนี่ยเอาข้อมูลมาขายแล้วเคยจับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมก็
อืม อ่ะ
เหมือนหลายๆเคสที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ที่โทรหาเราเนี่ยมันจะเอาเบอร์มาจากไหนได้แล้วนอกจากไปหาซื้อในพวก
เอาอย่างนี้
dark web ถูกไหมพี่ก้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
บาทสองบาทมันก็ขายกันแล้ว
แล้ว มันมีนะครับที่ ผู้ให้บริการจำหน่ายไปยัง ผู้ค้ารายย่อย และผู้ค้ารายย่อยพวกนี้ก็เอา
ค่ะ
register นะครับเป็น username กับ password เนี่ยไปขาย
อ๋อ
อื
อันนี้เรื่องจริงครับไล่ตามจับอยู่
ค่ะ เอาถ้าอย่างนี้ออมถ้าออมบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ได้ไหมว่าให้คิดไว้เสมอว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันมีโอกาสหลุดรั่วไม่ว่าช่องทางใดช่องทางหนึ่งเพราะ
อืม
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นเวลา มีใครโทรมาหาแล้วบอกว่ารู้ข้อมูลเราหูทำไมรู้เลขบัตรรู้อะไรของเราเนี่ย
ถูกต้อง นี่สันนิษฐานเลยครับว่า
ว่า
เป็นโจร
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็น
อืม
อืม
มิจฉาชีพ
ค่ะ
อืมอืม
ไม่ต้องคิดเลยครับว่าคนที่โทรมาหาจะหวังดี
พี่ก้อง ค่ะพี่ก้องแต่มุกนี้ตำรวจนะส่วนใหญ่จะอ้างเป็นตำรวจเอาแค่ตำรวจเราก่อนเนี่ยเยอะมากเลยพอโทรเข้ามาคุณเกี่ยวข้องอย่างนั้นแล้วมีข้อมูลเราทุกอย่างแล้ว
จะทำนู่นทำนี่ครับ
service สอบปากคำ ตรงเนี้ยเนี่ยมัน คนโดนเพราะมุกที่อ้างเป็นตำรวจนี่เยอะมากนะคะพี่ก้อง
ก็ผมขอยืนยันนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้มีบริการ ให้กับประชาชนขนาดนั้น
ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าคุณผิด นะครับก็มีหมายเรียก
ค่ะ
เป็นเอกสารนะครับลงนามถูกต้องมาที่บ้าน
ค่ะ
จะไม่มีคือถ้าจะโทรมาเชิญไปสอบปากคำเนี่ยมาจะมาพร้อมกับอำนาจที่ถูกต้อง
ค่ะ
จะไม่มาโทรแบบให้บริการสอบปากคำออนไลน์นู่นนี่นั่นนะครับอันนี้คือมิจฉาชีพ เราจะทำทั้งหมดจะทำเป็นทางการโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายที่กำหนดไว้การที่บอกว่าเราใช้แบบว่าชาวบ้านคงคิดว่าตำรวจจริงแล้วเห็นแก่เรา
อืม
พูดง่ายหวังดีโทรมาหวังดีกับเราบอกได้เลยนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพ
ค่ะอา
อืมเอาคุณผู้ฟังถามบอก
ตำรวจจริงไม่ทำแบบนั้นฮะตำรวจจริงไม่นะจับเลยครับไม่มา
อ๋ออ๋อ ครับครับ
ให้บริการขนาดนั้น
อ๋อคุณผู้ฟังบอกว่ากฎหมาย PDPA ที่ออกมาจะช่วยเราได้หรือครับถ้าเราไม่รู้ว่าข้อมูลหลุดมาจากไหนแล้วเราจะไปฟ้องใครได้ครับก็เลยทำให้ คนปล่อย โจรก็เลยไม่กลัวพี่ก้องเออ
ก็เนี่ยครับเพราะว่า พอเหตุเกิดปุ๊บ พอถ้าเราจับ คนร้ายไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่รู้หรอกครับว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน
อืม
ใช่ไหมฮะเรา
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับข้อมูลจาก Open Source ก็มีข้อมูลจากการแฮ็กระบบก็มีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ขายข้อมูลก็มี พอมันออกมาแล้วแล้วมันออกมานานแล้วนะครับมันไม่ใช่เพิ่งออก
อืม
มันออกมานานแล้วเนี่ยตัวเลข13หลักก็ดีแต่เบอร์โทรก็ดีเนี่ยพอออกมาแล้วปุ๊บมันกลายเป็นมิจฉาชีพแต่เอามาใช้ทันทีเลยผมก็แปลกใจนะครับมีคนหลอกลวงถูกหลอกลวงเรื่องกรมที่ดินเ
อืม
ค่ะ
ขาบอกว่าเพิ่งไปโอนที่ดินมาไม่กี่วันน่ะ
อืม
มีไม่กี่วันเองนะโอนปุ๊บไอ้นั่นมันสวมรอยเป็นกรมที่ดิน ผมบอกว่าโทรเนี่ยบอกว่าเสียภาษีไม่ครบ
ก็คนในอ่ะพี่
มีบริการเสียภาษีเพิ่มเช่น
เออ
ขาดไป50 บาทขาดไปแล้วโอนเงินโอนก็บัญชีนู้นบัญชีนี้ปุ๊บท้ายที่สุดก็ถูกให้สแกนใบหน้าแล้วก็ถูกโอนเงิน
อ๋อก็คนในไหมพี่ก้องอย่างเงี้ยมันจะคนนอก
อืม
ผมไม่กล้าสันนิษฐานว่าตัวระบบคือการที่เราจะรู้ว่ามัน
จะรู้ได้ไง <laughs> อืม เดี๋ยวมีแฮกเกอร์
ถูกแฮ็กระบบ จากกรมที่ดินหรือไม่เราก็ต้องไปตรวจสอบที่เซิร์ฟเวอร์หรือที่ระบบของกรมที่ดินว่าพี่ตกลงของพี่เนี่ยขอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูช่องโหว่หน่อย
อืม เออ
ทำ pen test หรือทำอะไรว่ามันยังโอเคอยู่ไหมซึ่งจะต้องอันนี้เป็นหน้าที่นะครับของสกมช.กับ
อืม
PDPA ที่จะเข้าไปกำกับดูแล กำกับดูแลทุกหน่วยงานให้รักษาความปลอดภัยของข้อมูลในระบบของตัวเองไม่ให้หลุดรั่วจริงๆแล้วนี่ถ้ามันหลุดรั่วจากหน่วยงานราชการหน่วยงานราชการนั้นก็ต้องมีคนรับผิดชอบครับ
อืม อืม
ซึ่งแต่นั่นแหละก็ต้องพิสูจน์ได้ว่ามันหลุดรั่วมาจากหน่วยงานไหน
ครับครับ
อย่างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีเราเคยจับตำรวจเราเองนะครับ ที่มี
ค่ะ
username password ในการเข้าไประบบของเราแล้วเขาก็เอาข้อมูลไปขายเราก็จับเองเพราะว่าเรามี log file อยู่ว่าใครเข้าใครออก
อืม
จับเองเลยว่าไอ้เนี่ยมันออกไป ซึ่งเราของเราเราก็กวาดบ้านของเราแต่ก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่มีนโยบายในการโทรไปโดยใช้ไลน์วิดีโอคอลกับประชาชน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็บอกว่าให้โอนเงินมาตรวจสอบนี่คือมุกมิจฉาชีพล้วนๆเลยนะครับการโอนเงินมาตรวจสอบคือมุกมิจฉาชีพล้วนๆเพราะถ้าเราจับเราจับเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะไม่มาขอโทษนะฮะคือการสืบสวนสมมุติว่าพี่เป็นคนร้ายน้องออมต้องสงสัยว่า
ค่ะ
ครับ
สมมุติพี่เป็นน้อง ขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
สมมุติว่าน้องออมเลยน้องออมเนี่ย มีคนมาร้องทุกข์ว่าน้องออมเนี่ย เกี่ยวข้องกับการพนัน
ค่ะ
สมมติว่าการพนันแล้วมีเส้นทางบัญชีการเงินมา
ค่ะ
เราจะไม่มาบอกว่าเอ้ยออมมาพิสูจน์นะครับเราจะดำเนินคดีตรวจสอบทุกอย่างของออม
ค่ะ
บัญชีเงินเข้าเงินออกแล้วถ้าต้องการคุยกับออมคือจะมีหมายเรียกมาที่บ้านออม
ค่ะ อ้าวแต่ว่า
บอกว่าออมต้องมาพบพนักงานสอบสวนนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องมาชี้แจงว่ายอดเงินนี้งี้คือมาพบเราด้วยเหตุอะไรเราจะ
อืม
ค่ะ
พูดแค่นี้แล้วเมื่อไหร่ที่ออมมาที่พบพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนจะชี้แจงเองอ๋อมีเงินเข้าบัญชีนี้วันที่เท่านี้เวลานี้ยอดเงินเท่านี้คุณชี้แจงซิเงินนี้เข้ามาได้ยังไง
ค่ะออม
อืม
ประเภทโอนเงินวันนี้ตรวจสอบวันนี้นะแสดงความบริสุทธิ์นี่คือมิจฉาชีพอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ ค่ะถ้าลองกล้องที่ออมเคย
อืมอืม
เราเคยติดตามข่าวคนที่เคยโดนเนี่ยเขาจะเจอแบบนี้อ่ะพอติดต่อมาบอกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะอ่ะบริการแจ้งความออนไลน์ทางโทรศัพท์ต่อสายให้ตำรวจมีตำรวจท่านหนึ่งมารับบอกว่าเนี่ยเอาคุณออมคุณพฤติกรรมคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับการพนันนะ
อืม
ออมก็บอกออมไม่เชื่อหรอกงั้นเดี๋ยวผมส่งหมายจับไปให้ดู
เออ
ดูยังไงคะ มาอย่างนี้เลย
อันนั้นปลอมอะครับ
อ่ะปลอมปลอมแน่นอนตั้งแต่ส่งหมายจับให้ดูถูกไหมคะ อ้าว
ปลอมทุกอย่างนะครับหมายทั้งหลายที่มาทางไลน์ทางวิดีโอคอลทางทุกอย่างปลอมหมดเพราะว่าถ้ามาจริงหมายจับออกจริงก็คือมีหมายจับ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วเราจะไม่ส่งหมายจับไปให้ผู้ต้องหารู้นะครับเราจะ
อืม
อืม
จับเลย
อืมก็จริง
ค่ะ
คุณไม่มีมาบอกว่าออมมาจับขนาดผู้ใหญ่ผู้โตเนี่ยครับเราก็ไม่ได้ไปส่งหมายจับให้เขานะครับเราก็จับเลย
อืม โอ้
อืม
เข้าใจไหมผู้ใหญ่ผู้โต
ท่านก็เห็นนะฮะที่เป็น
อ่ะ
อืม
นะ
ข่าวนั่นแหละ
อืม
สิ่งที่ตำรวจจะไม่ทำแน่ๆก็คือว่าเอาละสอบปากคำทางโทรศัพท์ไลน์หรือวิดีโอคอลอันนี้ปลอมแน่นอน
ไม่มีมา ครับ ไม่มีครับไม่มี
อ่ะแล้ว
สอบปากคำเฉพาะหน้าก็คือซึ่งหน้าอย่างเดียว
อะไรอีกคะ อ่ะ ค่ะ ส่งหมายจับให้ส่งเอกสารเช่นบางคนบอกเนี่ยคุณเกี่ยวพันฟอกเงินนะเห็นไหมคุณมีชื่อในขบวนการฟอกเงินเจอกเอกสารพวกนี้อย่างนี้ปลอม
ปลอมหมดครับทุกรายการปลอมหมดเพราะตำรวจจริงจะไม่ทำแบบนั้นตำรวจจริงคือทำทำเลย
ไม่ต้อง ค่ะ อืม
ทำเลยไม่มีมาสอบทางไลน์มันไม่มีมาแจ้งเตือนผู้ต้องหา
ครับ
ไม่มีมาแจ้งเตือนประชาชนแบบนี้เฮ้ยคุณไม่ใช่ไม่มาหวังดีขนาดนั้นแล้วครับถ้าจะสงสัยว่าออม เป็นผู้กระทำผิด
ค่ะ
ก็ออกหมายเรียก ออกหมายเรียกไปพบพนักงานสอบสวนณที่ทำการ
อืม
ค่ะ
หรือ ถือหมายจับมาจับที่บ้านเลย
ครับ
อืม
จะไม่มีประเภทมาข้างๆเขากูมาแบบนี้นี่คือมุกของมิจฉาชีพอย่างเดียว
อืม
เอานะให้คิดอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มิจฉาชีพหรือถ้าเกิดสมมติว่าคุณบางคนเชื่อว่าเอ๊ะหรือตำรวจบางทีเขาอาจจะมาช่วยเหมือนรับวิ่งเต้นอะบางคนมองภาพไม่มีถ้าอย่างนี้ก็ให้เชื่อว่านั่นก็เป็นตำรวจไม่ดีก็อย่าไปยุ่งซะ
ไม่มีครับไม่ มีครับ ถูกต้องครับไอ้ตำรวจแบบนี้คือมันไม่ใช่ตำรวจจริงแล้วครับ
ถูกต้องไหมคะ อ่า
ตำรวจปลอมแน่นอนตำรวจจริงจับเลยครับ
อืม
อืม
ไม่ขู่
ไม่ขู่ไม่มีมา
ไม่มีขู่ครับไม่มีขู่ไม่มีมาตรวจสอบว่าไอ้ทางโอนเงินทางไลน์วิดีโอคอลแต่งตัวนู่นแต่งตัวเนียนกิ๊ก
อ่ะ
ไอ้ที่ออกหมายจับนะครับนี่คือปลอมหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะลองลองกล้องคะถ้าเกิดแบบเหมือนบางคนนะเจอเวลาเจอเฉพาะเจอกับตัวเองอะเฉพาะหน้าเนี่ยบางทีมันตัดมัน
มาตกใจ
ไม่รู้ว่า ตกใจทำยังไงคะโทรไปปรึกษาที่ไหนยังไงได้บ้างคะ
1441ครับ
อ่าถ้าไม่แน่ใจโทรไป1441นะแล้วก็เล่าพฤติการให้กับเจ้าหน้าที่ฟังเขาจะบอกได้ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เขาจะเตือนสติคุณอีกครั้งหนึ่งว่าอันเนี้ยปลอมนะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ผมพูดยืนยันนะฮะว่าพฤติกรรมแบบนี้ปลอมหมดแต่ถ้า
อ่ะ อืมอืม
คือตกใจมากปุ๊บหรือไม่นะครับถ้า1441ไม่ติดโทรไป191ก็ได้ตำรวจ
ครับ
อ่าไปถามหน่อย
จริงเนี่ย อธิบายได้
อืมอืมอืม
<laughs> ตำรวจจริงเนี่ยอธิบายได้แน่นอนว่าตำรวจปลอมมันเป็นยังไง
ครับ แต่ที่สำคัญนะมันคงมีวงรอบนะพี่ก้องนะจู่ๆตอนนี้
ค่ะ อ่า
SMS Flash มาระบาด
แฟลตกำลังมากำลังมา
เดี๋ยวพอเรื่อง SMS Flash ไปเนี่ยมันก็คงจะมีอื่นๆเป็นวัฏจักรของมัน
นี่เตรียมตัวเลยดิจิตอลวอลเล็ต
ตามไตรมาส <laughs> อันนี้ตามกระแส
มาแล้วฮะมาแล้วเริ่ม
ตามกระแส
มาแล้วอืม
มาแล้วแต่ว่าตอนนี้ที่ระบาดหนักสุดคือแฟลช
ค่ะ
แล้วผมก็เห็นคนโดนหลอกทุกวันเนี่ยวันละ2ราย3 รายเนี่ยนะครับมีตลอดเลย
ครับครับ ได้พี่ก้อง ครับ
เราก็อยากจะเตือนนะครับ
พี่ก้องหมดเวลาแล้ว
จากฝาก คุณบอยนะครับฝากออมนะว่า
ต้องพักก่อนพี่ก้องเดี๋ยวโอกาสหน้านะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เตือนนิดนึง
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
พี่ก้องพักก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับหมดเวลาจริงๆขออภัยพี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับท่านพันตำรวจดร.
ค่ะ